สวัสดีครับผมต้อมไก่ต่อไก่ปลานกกระทาทุ่งครับผมสวัสดีตอนเช้าครับ วันนี้ เป็นคลิปนี้เป็นภาคต่อของเมื่อวานตอนเย็นนะครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศเมื่อวานตอนเย็นก่อนนะครับ นะฮะ ขันเข้ามานะครับ ป๊อกขันเข้ามา ขยับเข้ามาใกล้นะครับ แต่ว่ามันมาทางเดิมครับพี่น้อง แต่มันเลยไปขันนู่นแล้ว ต้องรอมันกลับมาอีกทีครับ ครับพี่น้อง มันขันวิ่งไปวิ่งมาครับ มันวิ่งช่องทางนี้ สิงมีช่องทางนั้นครับ ผมก็เลยจัดการคานเข้าไปวางซิงแถวนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะไปไล่อ้อมมันครับ แผน2ครับ ครับพี่น้อง เมื่อกี้มันขันอยู่ด้านนี้ครับ ลำโพงกับซิงอยู่ด้านบน ผมมาอ้อมหลังมันเพื่อที่ว่า จะไล่ให้มันขึ้นไปหาซิง แต่ตอนนี้มันเงียบครับ ไม่รู้มันไปหรือยังนะครับหรือว่ามันหนีไปที่อื่นหรือเปล่า ลองดูครับ บินไปนู่นนะพี่น้อง ซิงอยู่ทางนี้ครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเจอแผน3ครับแผน2ไล่อ้อมครับ ไม่ได้ผลครับเดี๋ยวเจอแผน3ครับพี่น้องครับตอนนี้ก็จะมืดแล้วครับ 6:30 นะครับ นกมันจะเข้านอนแล้ว แผน3ต่อเลยครับพี่น้อง ผมจะกลับไปแต่กล้องกับลำโพงนะครับแล้วก็กระจายซิงให้เต็มพื้นที่เลยครับ ผมเอาซิงมา9หลังนะครับก็กระจาย ซิงเต็มพื้นที่นี้เลยครับแล้วก็ทางนู้นที่มัน วิ่งไปวิ่งมาแล้ว มันได้ใจด้วยนะครับ ก็คือไม่ต้องเก็บซิงครับเอาซิงไว้อย่างนี้แหละ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า มาวางต่อครับถ้าวางพรุ่งนี้เช้าจะมาไวมากเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวรอติดตามพรุ่งนี้เช้าอีกทีครับ ครับอย่างผมบอกไปนะครับก็เมื่อวานผมกลับไปไม่ได้เก็บซิงนะครับ เช้านี้ก็เลยเอา เจ้าเศรษฐีมาด้วยครับ แล้วก็ จะมาวางแทนลำโพงเมื่อวานครับ เดี๋ยวเข้าไปดูความเรียบร้อยของ ซิงก่อนนะครับ ครับพี่น้องครับผมเอา เจ้าเศรษฐีแขวนตรงนี้ มันขันอยู่ด้านล่างนี่เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวผมตรวจดูความเรียบร้อยของซิงแล้วก็ ลองดูครับเจ้าเศรษฐีขันแล้วจะมาไหม เดี๋ยวผมจะเอาลำโพงวางแถวนี้ด้วยนะครับ เอาละครับพี่น้องครับผมตรวจความเรียบร้อยของซิงนะครับยังอยู่เรียบร้อยดีนะครับ ผมตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะครับ เพราะว่าเมื่อวานมันวิ่งเส้นนี้ เจ้าเศรษฐีทำงานแล้วครับป๊อกแล้วครับ โอเคครับ เดี๋ยวแอบก่อนนะผมรอลุ้นครับ มันขันอยู่ด้านล่างนี่ครับ มาแล้วพี่น้องอันนี้เสียงนกป่านะครับไม่ใช่เสียงเจ้าเศรษฐีนะครับเจ้าเศรษฐีอยู่ไหนนะ มาครับ นี่ครับนี่ครับเจ้าถิ่นมาแล้วครับ มีเสียงผึบๆครับพี่น้อง นะครับ ผึบๆครับพี่น้อง โดนหรือยังครับ โดนหรือยังครับโอ้ย โห เมื่อกี้มันขันนู่นนะครับเจ้าเศรษฐีอยู่นู่นลำโพงอยู่นู่นครับ มันผ่านมายังไงไม่รู้ครับพี่น้องผึบๆเลยครับพี่น้อง นี่ครับสิง ทำไมตัวแดงจังเลย <laughs> ทำไมมันตัวแดงจังเลย เป็นนกกระปูด เอ้าแล้วกระทาไปไหนอ่ะ เอ้ยตายห่าเลย <laughs> ดูนกกระปูดหน่อยครับกัน มันมาทางสิงได้ไงโอ้ตัวใหญ่นะครับ <laughs> ตัวใหญ่ครับ โอ้ แม่ นึกว่านกกระทาครับปุ๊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 บ ที่ไหนได้ เป็นกระปูด นี่แหละครับซิงคันเหล็กนะครับถ้า มันมีดีอย่างเงี้ยครับเวลา นกติดนะครับ มันดีดออกครับ ดีดแรงปุ๊บ เหล็กมันก็จะถอนนะครับถ้าเหล็กถอนปุ๊บ ยิ่งลูดครับไปไหนไม่ได้แล้วครับ ครับ ประมาณนี้ครับ นึกว่าจะได้2ตัวเป็นผู้เมียนะครับเพราะว่าเมียผมได้เมื่อวานเนาะ เป็นนกกระปูดแทนนะครับ ผิดคิวครับผิดคิว ไม่เป็นไรครับ กระทาผมก็เหี้ยวได้เหมือนกันนะครับผม ครับนี่แหละครับการต่อนกกระทาครับ เน้นตรงที่ว่าเดาใจนกกระทาว่ามันจะวิ่งทางไหนครับแล้วก็ดักทางนั้น ถ้าเดาใจมันถูกว่ามันมาทางไหนแล้วก็ทำทางให้มันวิ่งทางนั้นมันก็ ส่วนมากมันก็ไม่พลาดครับ ที่มันพลาดมันก็จะเป็นที่คนมากกว่าครับ เดาทางไม่ถูกนะครับ แต่ทางนี้มันก็ น่าจะมานะผมว่ามันมาทางไหน น่าจะวิ่งเส้นนู้นมากกว่าเดี๋ยวผมไปดูในกล้องอีกทีครับ น่าจะวิ่งเส้นนู้นครับ เพราะว่าเมื่อกี้เริ่มตั้งแต่เมื่อวานครับเมื่อวานมันก็มาแถวนี้แหละครับวิ่งแถวนี้แหละไป วันนี้ผมเลยมาวางซิงกันไว้เลยครับ 5-6 หลัง มันมาแถวเดิมจริงๆครับ แล้วมัน ไม่วิ่งตามซิง <laughs> เลยแห้วไปครับ เจ้าเศรษฐีขันไม่กี่คำนะครับ มัน บินขึ้นต้นไม้นี่เลยครับ ที่ผม ถ่ายให้เมื่อกี้นะครับแล้วมันก็มาเลยครับ มาแล้วเจ้าเศรษฐีเงียบเจ้าเศรษฐีนี่คือถ้านกเข้านะครับ ถ้านกเข้าหามันมันรู้กันแล้วก็คือมันจะไม่ขันครับมันจะเงียบเลยเป็นลูกล่อลูกชนของมันครับ ประมาณนี้ครับเป็นที่รู้กันว่านกเข้าอย่างเงี้ยครับ ถ้านกออกนานๆมันถึงจะป๊อกอีกทีครับ ตัวนี้เป็นยังไง <laughs> ครับ วันนี้ ผิดตำรานะครับ หลังดำเอ้ยหัวดำหลังแดงเกินไปครับ แบบนี้ นกขันเยอะมากครับ เช้านี้ ประมาณ5ตัวได้ครับ มีข้างล่างนี่2ตัว ทางนู้นตัวหนึ่งแล้วก็ด้านใต้นี่ตัวหนึ่งแล้วก็ ด้านล่างนู่นอีกครับ นกขันเยอะครับ นกขันเยอะ นู่นครับขันนู่น โอเคครับผมขอบคุณครับที่ติดตามรับชมมานะครับนึกว่าจะได้แพ็คคู่นะครับ ตัวผู้ตัวเมียนะครับเพราะว่าผมได้ตัวเมียเมื่อวานเนาะ นึกว่าจะได้2ตัวนกกระปูดนี่มาได้ไงนะครับ <laughs> ขอบคุณครับผมฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ เดี๋ยวหา ต่อนกกระทาแล้วก็เทคนิคการต่อนกกระทามาให้ FC แล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านได้ดูกันนะครับผม ประมาณนี้ครับนกกระปูดนกกระปูด นกกระปูดตาแดงนะครับ น้ำแห้งยังไม่ตายครับ <laughs> เอาไปครับ ไปแล้วครับ โอเคครับผมขอบคุณครับ